บทที่95ตั้งจิตอธิษฐานสมภารวัดป่ามะม่วงเดินทุดงกับหลวงพ่อในป่าเป็นเวลาสองเดือนเต็มนับแต่ออกจากวัา เขาได้เข้าไปยังเมืองหงสาวดีที่ท่านเคยถูกจับมาเป็นตัวประกันเมื่อชาติที่แล้วอยู่เมืองหงสาวดีปีหนึ่งเต็มๆแม่ทัพอีกนายหนึ่งจึงมารับกลับท่านจึงต้องตอบแทนบุญคุณแม่ทัพคนนั้นซึ่งในชาตินี้เกิดเป็นผู้หญิงหลวงพ่อดำได้พาท่านไปนมัสการพระเจดีชเวดากองปูชนียสถานอันเลื่องลือของประเทศพามา่า จากนั้นก็ได้พากันเดินทางต่อไปยังอ่าวเบงกอลท่านได้ของดีมามากไม่ว่าจะเป็นคาถาอาคมต่างๆหรือวัตถุมงคลโดยเฉพาะพระพุทธรูปปางพุทธลีลาสมัยสุขโขทยัยอายุเจ0ร้อยกว่าปีที่หลวงพ่อองค์หนึ่งมอบให้ด้วยเหตุผลที่ว่าฝันเห็นท่านตอนกลางคืนพอรุ่งเช้าได้พบท่านรูปร่างหน้าตาเหมือนในฝัน เกิดถูกชะตาถึงกับยอมมอบสิ่งที่รักและเก็บรักษามานานให้ท่านไว้เป็นที่ระลึกอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษคือพระพุทธรูปขนาดใหญ่สร้างด้วยหินหยกสีขาวก้อนมหึกมาสลักสลาวอย่างงดงามตามแบบศิลปะพมา่าในความงดงามนั้นท่านยังมองเห็นความเมตตาปราณีที่ฉายออกมาจากพระพัก จึงตั้งจิตอธิษฐานในบัตรดลนนั้นว่าหากข้าพเจ้ามีบุญญาธิการขอให้ได้พระพุทธรูปแบบนี้ไว้บูชาในประเทศของข้าพเจ้าและจะขอถวายพระนามว่าพระพุทธโคโดมอุดมโชคสิ้นคำอธิษฐานลมแรงพัดผ่านไปวูบหนึ่งแล้วสงบลงท่านรู้ว่าคำอธิษฐานจะเป็นจริงเมื่อท่านอายุ7จบสอง ก่อนแยกทางกันหลวงพ่อในป่าได้บอกเคล็ดลับหลายอย่างให้กับสิทธ์พร้อมทั้งํำชับไม่ให้เล่าเรื่องหลวงปู่เทพอุดรให้ผู้ใดฟังด้วยเป็นอาถรรพ์และบุคคลผู้นั้นจะต้องตายแต่ถ้าเขายอมตายก็เล่าได้และไม่ถือว่าเป็นบาปเพราะท่านไม่มีเจตนาที่จะให้เขาตายคนที่อยากรู้อยากเห็นถึงกับยอมตายนั้นยังมีอยู่ในโลกอีกมาก บางครั้งก็อยากรู้ในเรื่องที่ไม่ควรรู้เพราะไม่มีประโยชน์กับชีวิตแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์กับไม่สนใจอยากรู้จากอ่าวเบงกอลภิกษุวัย45เดินทางเข้าประเทศไทยโดยใช้คาถาย่นระยะทางและมาถึงบ้านโยมามรดาก่อนเวลาเพลงนเล็กน้อยท่านเข้าไปกราบโยมามรดาและถามหาโยมบิดา โยมพ่อเข้าไปบวชอยู่ที่วัดพรมบุรีตั้งแต่เดือนที่แล้ววันนี้นางจำแรงมานีมนท่านมาฉันเพนที่นี่ประเดี๋ยวก็คงจะมาแม่จวนบอกพระลูกชายพูดยังไม่ทันขาดคำพระภิกษุพองก็เดินเข้ามาในบ้านครั้นเห็นพระลูกชายก็ตรงเข้ามากราบเพราะตามวินยัยผู้บวชก่อนถือว่าอาวุโสกว่าผู้บวชทีหลัง หลวงพ่อคิดยังไงถึงเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัดครับภิกษุอายุพรรษามากกว่าถามหลวงพ่อผู้ซึ่งอายุพรรษาน้อยกว่าท่านก็ผมเห็นโยมเขาเจ็บอดอดแอดแอดคิดว่าถ้าผมบวชแล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลมาให้จะทำให้เขาดีขึ้นอีกอย่างหนึง่งผมก็ถือศีลแปดมาตั้งแต่ท่านเกิด ซึ่งก็เหมือนกับบวชอยู่แล้วจึงได้ตัดสินใจบวชทั้งสองข้อนี้ก็ยังไม่ใช่เหตุผลสำคัญที่สำคัญคือข้อที่สามผมเห็นท่านออกทุด,ดงเกรงว่าจะไม่ปลอดภยัยเพราะป่าดงพงไพรเต็มไปด้วยอันตรายนานาประการผมจึงบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ท่านด้วยเชื่อมั่นในความรักที่พ่อมีต่อลูกว่า จะด้ช่วยปกป้องคุ้มครองภัยให้ท่านได้เหตุผลประการสุดท้ายอย่างความซาบซึ้งให้แก่พระครูเป็นล้นพ้นท่านก้มลงกราบพระอรหันต์ของท่านสามครั้งด้วยความเคารพบูชาอย่างสุดซึ้งภิกษุต่างวัยและต่างภรษานั่งสนทนากันได้สักพักนางจำแรงและเด็กชายชำนิก็ช่วยกันตั้งสำรับ ภิกษุวัยสีห้าทักทายหลานชายว่าไม่เจอกันหลายเดือนเองเป็นหนุ่มแล้วนะกี่ขวบแล้วล่ะฉีขวดครับหลวงนาะเด็กชายตอบห้าขวบแล้วไอ้หนูสี่ขวบนะับเมื่อปีที่แล้วนางจำแรงทักท้วงเด็กชายจึงพูดใหม่ว่าแม่บอกว่าห้าขวดฉีขวดเมื่อปีที่แล้ว ขวบนะไม่ใช่ขวดพูดขวดบ่อยๆเดี๋ยวแม่เองก็เกิดเปรี้ยวปากขึ้นมาก็จะยุ่งท่านเย้าพี่สาวคนเล็กแม่จวนจึงถูโอกาสรายงานความประพฤติของลูกสาวว่ามันกลับมาดื่มอีกแล้วละท่าน โยมว่าเสียจนไม่รู้จะว่ายังไงแล้วคืนว่ามากๆข้านี้ไปอยู่ที่อื่นแล้วแม่จะว่ายังไงคนติดเล่าย้อนโยมแม่อย่าไปว่าเขาเลยเอาไว้ให้ธรรมชาติลงโทษเขาดีกว่าภิกษุวัยสี่ส้าว่าพี่สาวมันไม่น่าจะมาเกิดเป็นลูกข้าน่าจะไปเกิดเป็นลูกพี่เรียนจึงจะเหมาะกัน แม่ก็เมาลูกก็เมาเขาจะได้เรียกว่าแม่แก้วลูกแก้วแม่จวนยังอยากว่างั้นข้าเป็นลูกแก้วของแม่ก็แล้วกันนางจำแรงสรุปข้าไม่รับนี่ลูกแก้วของข้าคือองค์นี้แม่จวนชี้มาที่พระครูอย่าไปสนใจเขาเลยใจโย,ยมเดี๋ยวเขาเกิดหนีไปจริงๆ โยมแม่ก็จะลำบากเป็นครั้งแรกที่นางจำแรงเห็นว่าพระน้องชายพูดดีมีสัมมาคาระวะํำน,นี้เอ็งจำไว้นะโตขึ้นห้ามกินเหล้าจะได้ไม่เมาอย่างแม่เองท่านบอกหลานชายครับหลวงนะ้าหนูไม่กินหรอกเหม็นจะตายแม่กินเหล้าแล้วก็ทะเลาะก,กับพ่อหนูรำคาญหลานชายรับคำไอ้หนู เองชักจะพูดมากไปหน่อยแล้วไปเลยปะไปเล่นที่ไหนก็ไปปนางจำแรงชักเคืองลูกชายคนเล็กไม่ไปหนูจะดูหลวงตากับหลวงน้ากินข้าวดีแล้วไอ้หนูนั่งอยู่ตรงนี้แหละใครทำอะไรเองเดี๋ยวหลวงตาจะเข็นกระบ,บาลมันภิกษุพองพูดอย่างนึกหมันไส้ลูกสาวเต็มประดานางจำแรงก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่านบวช ท่านคิดว่าจะแผ่เมตตาอุทิศส,ส่วนกุศลให้ลูกสาวคนนี้เลิกเล่าให้ได้ฉันเพลงเสร็จแล้วพระพิสุพองกับท่านพระครูจึงแยกย้ายกันกลับวัดรูปแรกกลับวัดพรมบุรีอีกรูปกลับวัดป่ามะม่วงเพราะมีหน้าที่ที่จะต้องทำกันอีกมากเมื่อถึงวัดพระมหาบุญก็รายงานว่าช่วงที่หลวงพ่อไม่อยู่ โยมอูรถความคอหักตายเมียกับแม่เขานำศพมาเผาที่วัดเราครับอ้าวตายแล้วหรือเห็นไหมคนเสียสัจจะเตือนเท่าไร่ก็ไม่เชื่อแถมยังขอร้องผมไม่ให้บอกเมียกับแม่เขาผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนี่ตายซะแล้วหรือไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะโยมอูนะภิกษุวัยสี้าพูดปงปรงอีกเรื่องหนึง่ง คือโยมอองได้มาขออาศัยอยู่ที่วัดนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายมาจากไหนผู้หญิงครับอายุร่วม60สแกบอกว่ามาจากอำเภออินจะมาเข้ากรรมฐานแกคุยอวดว่าจะปฏิบัติให้ได้เห็นหนอเหมือนกับหลวงพ่อผมนึกขำคำอะไรคำที่แกพูดเพ้อเจอนะครับแกตาบอดจะมาปฏิบัติให้ได้ เห็นหนอขนาดผมตาดีๆยังไม่ได้มันก็ไม่แน่นะอย่าเพิ่งไปดูถูกแกคนตาบอดมักมีอะไรอะไรพิเศษกว่าคนตาดีแกมาตั้งแต่เมื่อไรแล้วใครเป็นคนสอนกรรมฐานให้มาถัดจากวันที่หลวงพ่อออกทุดงครับนี่ก็ขาดอีกวันเดียวจะครบสองเดือนแม่ชีเขียวพามาขึ้นกรรมฐานกับผมแล้วก็ช่วยสอนให้ ผมไม่ถนัดสอนคนตาบอดแถมเป็นผู้หญิงเสียด้วยเกิดเดินมาชนผมเข้าผมก็จะต้องอาบัตเปล่าเปล่าท่านให้เหตุผลสมภารอยากจะเย้าลูกวัดหากก็ต้องเปลี่ยนใจเพราะเกรงจะไปสะกิดแผลหัวใจที่กำลังจะตกสะเก็ดของพระมหาหนุ่มเข้าจึงถามว่าแล้วแกพักอยู่ที่ไหน แม่ชีเขียวให้พักอยู่ในโรงครัวครับแกช่วยเฝ้าสมบัติของวัดได้เยี่ยมมากใครๆมาขโมยของในครัวแกรู้หมดเขาพากันล้อเลียนแกว่าตาทิพย์เพราะว่าเจ้าขาวกับเจ้าแดงเคยแอบย่องไปขโมยขนมแกแกยังบอกจะมาขโมยขนมข้ากินหรือไงนึกว่าข้าไม่รู้หรือชัดๆเดี๋ยวข้าฟ้องท่านมาหาให้โบยสักคนละโหลเลย พอเจ้าแดงแกล้งดัดเสียงถามว่าจะให้โบยใครแกก็ตอบว่าโบยไอ้ขาวกับไอ้แดงนะสิแกตาบอดจริงหรือเปล่าหรือว่าแกล้งท่านพระครูสงสยัยเมื่อฟังจากที่มหาบุญเล่าตอนแรกผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันเจ้าแดงกับเจ้าขาวก็สงสยัยก็ทดลองสอบดูด้วยการให้เจ้าแดงเอามือโบอกไปโบกมาตรงหน้าแก ถ้าแกตาไม่บอดก็ต้องรู้ว่าเป็นมือใครแต่นี่แกไม่รู้ผมทดสอบหลายครั้งแม่ชีเกี่ยวก็ทดสอบได้ผลออกมาว่าตาแกบอดจริงๆสงสัยแกจะได้เห็นหนออย่างที่คุยเสียก,กัะมั่งอีกเรื่องหนึง่งที่ประหลาดก็คือเวลามีโยมเข้ามาขอยืมหม้อในครัวไปเอาไปใช้ตอนมีงาน พอเข้าเอามาคืนแกก็ว่าฝาหม่อไม่ใช่ของวัดให้หาฝาของมันมาคืนเขาบอกว่าไม่เป็นไรมันปิดกันพอดีก็ใช้ได้แล้วแกก็ยืนยันว่าไม่ได้เพราะมันผิดฝาผิดตัวแถมแกยังย้อนให้อีกว่าถ้าเอาผัวเองไปเป็นผัวคนอื่นเอาผัวคนอื่นมาเป็นผัวเองอะ่ะจะใช้ได้ไหม ทําอโยมคนนั้นต้องไปหาฝาหม้อมาคืนแก่จนได้พระมหาบุญรายงานเรื่องโยมอองสงสัยผมจะต้องไปทดสอบสักหน่อยไปด้วยกันเดี๋ยวนี้แหละท่านบอกพระลูกวัดพระมหาบุญจึงเดินไปยังโรงครัวกับท่านสมพาน ครั้นไปถึงท่านก็เห็นสตรีอายุประมาณ60นั่งเช็ดจานอยู่จึงกระซิบถามพระลูกวัดว่านั่นใช่ไหมที่ชื่อโยมอองคนนั้นแหละครับหลวงพ่อลองไปพิสูจน์หน่อยเถว่าแกตาบอดจริงหรือบอดปลอมถ้าบอดจริงก็แสดงว่าแกได้เห็นหนออย่างที่แกคุยพระมหาบุญกระซิบกระซาบกับท่านสมภารถ้าเช่นนั้นท่านยืนดูอยู่ตรงนี้นะ ผมจะเข้าไปยืนใกล้ๆแกพูดจบท่านจึงใช้วิชาย่องเบาที่เคยใช้เวลาที่ขโมยเงินยายวิชานี้มีประโยชน์มากถึงบวชเป็นพระแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้แต่จะไม่ต้องใช้มาขโมยเงินใครมิฉะนั้นจะเป็นอาบัติโทษท่านเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าใยอองฝ่ายนั้นมองไม่เห็นเพราะตาบอดสนิท ทั้งสองข้างหากก็รู้ว่ามีคนมายืนอยู่ข้างหลังเพราะได้กลิ่นกลิ่นที่มาสัมผัสคานะประสาทของหลอนไม่ใช่กลิ่นของคฤหัสหัหากเป็นกลิ่นของผู้ทรงศีลบริสุทธิ์จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหลวงพ่อวัดป่ามะม่วงที่ใครๆล่ำลือกันว่าท่านขลังและศักดิ์สิทธิ์นักหลวงพ่อเหรอจ๊ะกลับจากทุดงตั้งแต่เมื่อไหร่ หล่อนทักทายพร้อมวางจานลงแล้วก็ก้มลงกราบสามครั้งท่านพระครูยังคงยืนนิ่งเพราะต้องการพิสูจน์ว่าสตรีนี้ตาบอดจริงหรือตาบอดปลอมนางสาวอ,องวัยหกสิบจึงพูดขึ้นอีกว่าทำไมไม่พูดกับฉันละ่ะฉันอุตส่าห์ดันด้นมหาจะมาเรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อสักหน่อย ฉันคุยอวดใครๆว่าจะให้ได้เห็นหนอเหมือนหลวงพ่อหล่อนพูดอีกท่านพระครูนึกขำที่หล่อนช่างปักจิตปักใจว่าจะได้เห็นหนอเหมือนท่านจึงหัวเราะหืๆออกมานางสาวอองถามเสียงดุๆว่าหลวงพ่อคำอะไรหรือว่าคำที่ฉันพูดหลวงพ่ออย่าคิดดูถูกฉันนา คนอย่างฉันลงได้พูดอะไรแล้วก็ต้องทำให้ได้อย่างที่พูดท่านพระครูเห็นว่าหากยืนนิ่งๆอยู่อย่างนี้คงไม่ดีแน่จึงตัดสินใจพูดกับหล่อนว่าโยมอ,องแกรู้ได้ยังไงว่าเป็นข้าหรือว่าแกมองเห็นฉันมองไม่เห็นหรอกจ่าหลวงพ่อตาฉันบอดมาตั้งแต่อายุสิบสี่หลอนบอกกล่าว เป็นอะไรทึงบอดละ่ะเล่าให้ฟังได้ไหมได้สิจ้ะถ้าหลวงพ่ออยากรู้ฉันก็จะเล่านิมนต์หลวงพ่อนั่งก่อนนิมนต์ท่านมหาด้วยหลอนพูดเหมือนกับว่ารู้ว่าพระครูไม่ได้มาองค์เดียวทำไมแกรู้ว่าข้ามากับมหาบุญฉันได้กลิ่นคือคำตอบชือหมูกแกดีขนาดนั้นเชียว ดีหรือไม่ดีฉันก็ไม่เคยปลาดสักครั้งหล่อนถือโอกาสคุยเอาละเอาละงั้นก็เล่าไปซิว่าทำไมแกถึงตาบอดท่านมาหาฟังด้วยกันจะได้ช่วยกันเป็นพยานว่าโยมอองตาบอดจริงหรือปลอมกันแน่บอดจริงๆจ้กฉันจะโกหกหลวงพ่อไปทำไมโกหกพระโกหกเจ้าฉันกลัวตกนรกแต่พระบางองค์เขากลับไม่กลัวนะ โกหกญาติโยมหน้าตาเฉยแกตาบอดแล้วรู้ได้ยังไงว่าท่านโกหกหน้าตาเฉยท่านพระครูถามอย่างนึกสนุกฉันก็รู้กันแล้วการเอาเหอะไม่ใช่พระวัดนี้หรอกนะหลวงพ่ออย่าร้อนตัวไปหน่อยเลยเอาละเอาละแกอย่ามัวพูดมากไหนเล่าไปสิว่าไปทำยังไงตาถึงได้บอด มันคงเป็นกรรมของฉันนะหลวงพ่อคือว่าตอนฉันอายุสิบสามแม่พาฉันไปทำงานที่บ้านในอำเภองานอะไรงานบ้านจ้ะแม่แกให้ฉันไปเป็นคนใช้ที่บ้านในอำเภอพอฉันอายุสิบสี่ก็ตาบอดคือฉันเป็นตาแดงคุณนายในอำเภอเขาก็บอกฉันว่า ให้ไปเอายาหยอดตาที่โต๊ะเครื่องแป้งมาหยอดซะจะได้หายฉันก็ไปหยิบมาหยอดทั้งสองข้างเลยพอหยอดเสร็จก็แสบตามากแล้วก็มองไม่เห็นก็ร้องบอกคุณนายคุณนายมาดูก็ตกใจว่าดิฉันหยิบยาล้างเล็บบอกว่าฉันหยิบยาล้างเล็บของเข้าไปหยอดยานั่นผสมน้ำกรดฉันก็เลยต้องเสียในตาทั้งสองข้างพร้อมๆกัน แล้วแกโกรธคุณนายเขาหรือเปล่าท่านทดสอบคุณสมบัติทางใจของผู้หญิงอายุราว60ที่ตาบอดมาตั้งแต่อายุ14ไม่โกรธหรอกจ้ะฉันคิดว่ามันเป็นเวรกรรมของฉันเองคุณนายเขาก็เสียใจที่เป็นต้นเหตุให้ฉันตาบอด เขาได้พาฉันไปรักษาหลายแห่งแต่ก็ไม่หายในที่สุดเขาก็ส่งข่าวให้แม่ฉันมารับกลับไปอยู่บ้านแล้วเขาก็ส่งเสียเงินทองให้แม่ฉันทุกเดือนกระทั่งฉันอายุยี่สิบเขาจึงเลิกส่งฉันก็อยู่กับแม่ทั้งสองคนจนกระทั่งแม่ตายฉันจึงมาขอพึ่งใบบุญหลวงพ่อขอให้ฉันอยู่วัดนี้นะจ๊ะ ฉันจะดูแลครัวให้ถึงฉันตาบอดแต่ก็ดูแลข้าวของเครื่องใช้ได้จะไม่ให้อะไรหายไปแม้แต่อย่างเดียวเอาเถอะข้าอนุญาตแล้วแกจวนได้เห็นหนอหรือยังละ่ะย่างลรอกจก้ะฉันอธิษฐานจิตไว้ว่าขอให้ฉันได้วันสุดท้ายที่ยังมีลมหายใจอ้าวถ้าได้แล้วตายจะมีประโยชน์อะไรละ่ะ มีสิจ้าหลวงพ่อก็ชาติหน้าฉันจะได้ไม่ต้องตาบอดไงละ่ะเอาละเอาละงั้นก็ขอให้สมความปรารถนาก็แล้วกันขาดเหลืออะไรก็บอกข้าไปละมาถึงยังไม่ทันได้พักแล้วท่านก็ชวนพระมหาบุญกลับไปยังกุฏิเมื่อขึ้นไปชั้นบนของกุฏิท่านไปดูนารีผลที่อยู่ในพานก็เห็นว่าอยู่เรียบร้อยดี จึงทักทายด้วยการถามว่าหลวงพ่อไม่อยู่สองเดือนไปสุกซนที่ไหนบ้างหรือเปล่าล่ะสาวน้อยแรกรุ่นดารุณีสองคนปรากฏกายขึ้นสวมใส่ชุดปัญจวีแบบอินเดียทางเหนือนั่งหมอบอยู่เบื้องหน้าท่านพระครูมือทั้งสองประคองอัญชลีพูดพร้อมกันว่าเราสองคนไม่ได้ไปสุกซนที่ไหนเพราะต้องการจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้ กับหลวงพ่ออย่างเกร่งครัดเจ้าค่ะดีมากแบบนี้ถึงจะอยู่ด้วยกันยืดแต่ทำไมวันนี้แต่งตัวแปลกๆเหมือนแขกอินเดียหรือว่าเบื่อชุดไทยแล้วไม่ได้เบื่อเจ้าค่ะพวกเราจะแต่งตัวตามสิ่งแวดล้อมอยู่ที่ไหนก็จะแต่งแบบเดียวกับคนที่นั่นแต่เรากำลังจะกราบเรียนหลวงพ่อว่า จะขอกลับไปเยี่ยมบ้านที่ป่าหิมาพานสักเจ็ดวันเจ้าค่ะไปแค่เจ็ดวันเท่านั้นเองหรือจะไปนานกว่านั้นก็ได้นะหลวงพ่ออนุญาตแค่เจ็ดวันที่นั่นเท่ากับเจ็ดปีของที่นี่นะเจ้าค่ะอย่างนั้นหรอกหรือถ้าอย่างนั้นก็ไปวันเดียวก็พอต้องไปเจ็ดวันเจ้าค่ะอีกเจ็ดปีพบกันใหม่นะเจ้าค่ะหลวงพ่อเก็บร่างพวกเราไว้ให้ดี และพบกันใหม่ในวัตจักรชีวิตขอกราบลาเจ้าค่ะกราบอย่างสวยงามสามครั้งแล้วหายวับไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปหลวงพ่อยังไม่ได้เข้าใจเรื่องที่เธอพูดที่ว่าพบกันใหม่ในวัตจักรชีวิตนะหมายความว่าอย่างไรมีเสียงตอบชัดเจนว่าและหลวงพ่อจะรู้เองเจ้าค่ะลาก่อนท่านพระครู รู้ว่าสองนารีพากันไปแล้วจึงเก็บพานบรรจุทารกเหี่ยวๆคู่นั้นไว้ในตู้อย่างมิดชิดเลิกเรียนแล้วในแดงกับในขาวก็ทะเลทลายแชร์เชือนไปยิงนกตกปลากับเพื่อนๆที่เกเรเหมือนกับตนแม้จะเคยถูกพระมหาบุญเคี่ยนจนหลังลายแต่ยังไม่เข็ดหลาบจนคนเคียนรู้สึกอ่อนใจ ได้แต่นับวันนับคืนรอให้หลวงพ่อท่านมาปราบเจ้าฝาแฝดจอมเกเรคู่นี้สองหนุ่มน้อยกลับถึงวัดตอนพลบค่าเห็นไฟกุฏิชั้นบนเปิดก็รู้ว่าหลวงพ่อกลับมาแล้วทั้งดีใจทั้งหวาดกลัวระคนกันป่านี้หลวงนาคงเล่าพฤติกรรมของพวกตนให้กับหลวงพ่อฟังหมดสิ้นแล้วจะถูกเคียดไหมเนี่ยนแดงพูดขึ้น ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเถอะน้องชายพูดงปรงเมื่อขึ้นไปชั้นบนท่านพระครูเพียงแต่พูดว่าตอนข้าอายุเท่าพวกเองข้าเกเรกว่านี้หลายเท่าพวกเองเทียบไม่ติดหรอกอย่าลืมว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าแต่ไม่มีอะไรเหนือกฎแห่งกรรมเองสองคนเดินกฎแห่งกรรมเล่นงานแน่ถ้าไม่เร่งสร้างความดีเอาไปคิดเป็นการบ้านนะเอาละ่ะ ลงไปได้แล้วข้าจะทำงาน